ไข่ดาวค่ะ
ไม่ใช่ไข่ดาวอะ
เขาบอกไข่เจียว เราข้าวทอดไข่ดาวตัวเองบอกไข่เจียว
โอ้โหคุณบอกเอาไข่ดาวก็เลย
โอ้ยน่ะไข่ดาวเราทอดใส่ไว้ ตัวเองบอกไข่เจียว
อ๋อ
ใบหรือสองใบ
ไข่เจียวน่ากินมากค่ะ ดูน้ำปลามะนาวนะคะ
จ้า
นี่น่ากินมากเลย เช้าวันนี้เราอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรค่ะ ศรีราชา อันนี้เป็นร้านคุณแม่สาลินี อาหารตามสั่งค่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะ อันนี้หมู่บ้านนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ ถ้ามาหมู่บ้านเอื้ออาทรก็แวะกินข้าวกันนะคะ ดูซิวันนี้คุณป้าทำอะไรอยู่ นี่กำลังทำอะไรคะทอดไข่ดาวค่ะ